พาไปดูโครงการดีๆกันบ้างนะครับในการส่งเสริมทักษะความสามารถของนักเรียนด้านหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์ กับการแข่งขันหุ่นยนต์ที่จะมีนักเรียนทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขันที่จังหวัดราชบุรีครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งครับของการสาธิตการแข่งขันทักษะหุ่นยนต์จากความสามารถของเด็กๆและเยาวชนนะครับกับการแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์อากาศยานที่กำลังจะจัดขึ้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับเปิดโอกาสให้นักเรียนจากทั่วประเทศเลยนะครับได้แสดงศักยภาพ ทักษะความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและการคิดคำนวณ การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์เป็นการต่อยอดพัฒนาจากการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณครับและส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วย ปีนี้เขาจะแข่งขัน 2 ประเภทนะครับคุณผู้ชมคือหุ่นยนต์ แบบบังคับมือครับและหุ่นยนต์อัตโนมัติ และยังมีโครงการอากาศยานไร้คนขับเสมือนจริง คาดว่าจะมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าร่วมแข่งขันกว่า 300 ทีม จากโรงเรียน 50 แห่งทั่วประเทศครับ
ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเราได้รับมหากรุณาธิคุณนะครับจาก สมเด็จพระกนิษฐานะครับ ซึ่งเป็นรางวัลพระราชทานปีแรกที่เราจัดในปีการศึกษา 2566 นี้นะครับ ส่วนการแข่งขันนะครับเราได้ประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะมีทีมที่เข้าร่วมไม่ต่ำกว่า 350 ทีม การแข่งขันหุ่นยนต์ในครั้งนี้นะครับเราแยกเป็น 2 ประเภทนะครับคือประเภทบังคับมือ แล้วก็เป็นประเภทอัตโนมัตินะครับแยกเป็น 3 ระดับด้วยกันนะครับคือระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายครับผมน้องๆเริ่มประกอบเองได้นะครับออกแบบรูปแบบหุ่นยนต์ได้ แล้วก็บังคับมือนะครับรวมไปถึงการเขียนโปรแกรมที่จะมาให้หุ่นยนต์ปฏิบัติงานหรือว่าทำงานหรือว่ามีการต่อสู้หรือว่ามีการแข่งขันนะครับนี่เป็นความสามารถของนักเรียนที่มาเข้าร่วมการแข่งขันครับผม
การแข่งขันทักษะวิชาการด้านหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์อากาศยาน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤษภาคมนี้นะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ หากสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนใดสนใจเข้าร่วมงาน สามารถติดต่อไปได้นะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกรับใหญ่จังหวัดราชบุรีครับ